มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อน้องชมพู่ถึงกับไปไม่ถูกนะคะ พยาน4คนปากสำคัญ เผยหลักฐานมัดตัวค่ะ กรณีข่าวน้องชมพู่ ซึ่งนายอนามัยนะคะ พ่อของน้องชมพู่เผยว่ามี4คน พร้อมที่จะเป็นพยานเห็นตัวเองอยู่ที่นา ประกอบด้วยนายธนกฤษนะคะ สามีผู้ใหญ่บ้าน นางมิน แฟนช่างวา นายแสงโตสามีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ป้าปานนะคะ ที่อยู่ที่บ้านกกอกนั่นเองค่ะ ด้านนายแสงโตสามีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขัวสูงนะคะ เปิดใจว่าตนเอง ไม่แน่ใจว่าเห็นพ่อของน้องชมพู่หรือไม่เพราะว่าไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะ หรือพ่อน้องชมพู่อาจจะเห็นตน แต่ตนไม่ได้มอง ดังนั้นจึงไม่กล้าที่จะไปเป็นพยานให้ค่ะ และทางด้านนายธนกฤษนะคะ สามีผู้ใหญ่บ้านขัวสูงนั้น เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ของน้องชมพู่ยืนยันว่าเห็นพ่อน้องชมพู่ในวันเกิดเหตุจริงนะคะ โดยวันนั้นตนเองออกจากบ้านเวลา 8:30 น.แล้วแวะซื้อน้ำแข็งที่ร้านค้า จากนั้นออกจากร้านค้าเวลา 8:37 น.เดินทางมุ่งหน้าไปที่บ้านกกอก แต่ระหว่างทางเวลาประมาณ 9:20 น.ตนเองได้ขับรถสวนทางกับพ่อของน้องชมพู่ ซึ่งพ่อน้องชมพู่ขับรถไถสีส้ม สวนมาจากหมู่บ้านกกอก ก็ได้มีการพยักหน้าทักทายกัน ยืนยันว่าเห็นเวลาดังกล่าวจริง และตอนนั้นพ่อน้องชมพู่ยังขับรถไม่ถึงนาค่ะ นายธนกฤษนะคะ เผยอีกว่ารู้สึกสงสารลุงพล มั่นใจว่าลุงพลไม่ใช่ผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอนนะคะ ขณะเดียวกันก็สงสัยพ่อน้องชมพู่กรณีอ้างว่าออกจากบ้าน 7:30 น.ซึ่งควรที่จะถึงนาไม่เกิน 7:37 น.ถึง 7:40 น.นะคะ แต่เหตุใดกลับมาขับรถไถสวนกับตนเองหลังเวลา 9 นาฬิกาค่ะ อีกทั้งยังคาใจที่ตอนพบศพน้องชมพู่กลับไม่ขึ้นไปดูลูกนะคะ สุดท้ายอยากฝากถึงคนร้ายตัวจริงนะคะว่าออกมารับสารภาพกับสิ่งที่ตนเองทำ อย่าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อน อย่ามัวแสดงละครค่ะ ขณะที่นางสาวชยานันท์แม่ค้าขายอาหารนะคะ ใกล้ปากซอยทางเข้าบ้านน้องชมพู่บอกว่า เห็นรถไถพ่อน้องชมพู่ในวันดังกล่าวจริง ไม่มั่นใจในเวลานะคะ แต่เชื่อว่าเป็นช่วงหลังจาก8 นาฬิกาค่ะ แน่นอน เพราะว่าตอนที่เห็นพ่อน้องชมพู่ หลายบ้านได้ออกไปนากันเกือบหมดแล้วค่ะ ส่วนเรื่องการแต่งกายจะไม่ได้เพราะว่าผ่านมาหลายวันแล้วค่ะ ทางนี้จากการทดสอบขับรถไถขนาด 47 แรงม้านะคะ ซึ่งรถไถใหญ่กว่าพ่อของน้องชมพู่เล็กน้อยนะคะ จากบ้านวิ่งไปนาเฉลี่ยพบว่ามีความเร็วที่ราว 8-10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจากบ้านถึงจุดที่สวนทางกับนายธนกฤษนะคะ ใช้เวลาราวประมาณ 10 นาที จากนั้นขับรถไปต่อจนถึงที่นาของยายอุ่นนะคะ ซึ่งอยู่ริมถนน ห่างจากบ้านราว 2 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาร่วม 15 นาที 36 วินาทีค่ะ ขณะที่พ่อน้องชมพู่อ้างเวลาที่ใช้ไถนา 3 ชั่วโมง 22 นาทีต่อไร่ ซึ่งใช้เวลานานกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปที่ใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมง 30 นาทีต่อไร่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ